ธรรมะคืออะไร ดูเหมือนเป็นคำถามพื้นๆ ตื้นๆ ไม่น่าจะเป็นประเด็นสำคัญอะไร แต่พอเจาะลึกจริงๆ กลับพบว่าเป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งหลายระดับ จนยากแก่การฟันธงว่าคำว่าธรรมะคำเดียวคำนี้ แปลว่าอะไรกันแน่ เหตุที่ก่อให้เกิดความสับสนจนหาบทสรุปที่ลงใจไม่ได้ เป็นเพราะว่าเมื่อเราพูดถึงคำว่าธรรมะนั้น เรามิได้ระบุลงไปให้ชัดเจนว่า แท้จริงแล้วคำตอบหรือความหมายที่เราต้องการนั้น คือคำตอบหรือความหมายของคำว่าธรรมะ หรือพระธรรมกันแน่ ในเมื่อคำว่าธรรมะและพระธรรมมีความหมายที่แตกต่างกันอยู่มาก เมื่อคำถามคลุมเครือแล้ว จะได้คำตอบที่กระจ่างแจ้งได้อย่างไร แต่ถ้าคำถามชัดเจน ย่อมแน่นอนว่าคำตอบย่อมชัดเจนด้วยเช่นกัน 1. คำว่าธรรมะคำนี้ พระพุทธเจ้าทรงจำแนกออกเป็นสองอย่างคือ 1. สังคตธรรม หมายถึง สิ่งที่เป็นปัจจัยปรุงแต่งขึ้น หรือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะมีปัจจัยปรุงแต่ง ลักษณะแห่งสังคตธรรมมีอยู่สามประการ 1. ความเกิดขึ้นปรากฏ 2. ความดับสลายปรากฏ 3. เมื่อตั้งอยู่ ความแปรปรากฏ เมื่อกล่าวโดยสรุปสังคตธรรม หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นพระนิพพานอย่างเดียวเท่านั้น ที่ไม่ใช่สังคตธรรม 2. อสังขตธรรม หมายถึง สิ่งที่ปราศจากปัจจัยปรุงแต่ง หรือสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ ลักษณะแห่งอสังขตธรรมมีอยู่สามประการคือ 1. ไม่ปรากฏความเกิด 2. ไม่ปรากฏความสลาย 3. เมื่อตั้งอยู่ไม่ปรากฏความแปร เมื่อกล่าวโดยสรุปคำว่า อสังขตธรรม มีอยู่เพียงประการเดียวเท่านั้น คือ นิพพาน นอกจากพระนิพพานแล้ว ล้วนเป็นสังขตธรรมทั้งสิ้น จากความหมายของคำว่าธรรมะที่กล่าวมา เมื่อประมวลผลหรือประมวลความหมายแล้ว คำว่าธรรมะนั้น สามารถแปลเป็นไทยได้อย่างถูกต้อง ตรงทั้งอรรถะและพยัญชนะ ว่า สิ่งหรือสิ่งทั้งปวงก็ได้ 1. ถ้าสิ่งนั้นมีขึ้นเพราะปัจจัยปรุงแต่ง สิ่งนั้นเรียกว่า สังขตธรรม 2. ถ้าสิ่งนั้นอยู่เหนือการปรุงแต่งของปัจจัย สิ่งนั้นเรียกว่า อสังขตธรรม 2. คำว่าพระธรรม คำนี้แปลว่าสิ่งอันประเสริฐ เป็นที่รับรู้ในหมู่ผู้ศึกษาพุทธศาสนาอย่างถูกต้องมานานแล้วว่า หมายถึงพระธรรม อันเป็นรัตนะหนึ่งในสามของชาวพุทธ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ พระพุทธ คือพระพุทธเจ้า หรือพระบรมศาสดาของศาสนาพุทธ พระธรรม คือคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสดีแล้ว พระสงฆ์ คือสาวกที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จนได้สำเร็จมรรคผลแล้ว เมื่อเข้าใจถูกต้องดีแล้วว่า ธรรมะ แปลว่าสิ่ง และมีความหมายกว้างขวางครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่ง และปราศจากปัจจัยปรุงแต่ง และพระธรรม แปลว่าสิ่งอันประเสริฐ ซึ่งมีความหมายจำกัดอยู่เพียงธรรมรัตนะ คือคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น และคำถามที่มักจะตามมาโดยอัตโนมัติก็คือ การปฏิบัติธรรมคืออะไร ปฏิบัติอย่างไรจึงเรียกว่าปฏิบัติธรรม ในเมื่อเราทราบความหมายชัดเจนแล้วว่า พระธรรมหมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นคำว่าปฏิบัติธรรมจะมีความหมายอื่นใดไม่ได้เลย นอกจากหมายถึงการนำคำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว มาประพฤติปฏิบัตินั่นเอง ถ้าจะถามต่อไปอีกว่า ปฏิบัติธรรมไปเพื่ออะไร สำหรับคำถามนี้ มีคำตอบสำเร็จรูปอยู่แล้วคือ ปฏิบัติเพื่อให้สำเร็จประโยชน์อันตนมุ่งหวัง ประโยชน์ที่กล่าวถึงนี้ ท่านจำแนกออกเป็นสามอย่างคือ 1. ประโยชน์ในปัจจุบัน หมายถึงการมีชีวิตอยู่ในแต่ละวันอย่างเป็นสุข ทั้งสุขกาย สบายใจ ทั้งสุขจากการมีทรัพย์ และสุขจากการประพฤติชอบ คำสอนเพื่อการเข้าถึงประโยชน์ในปัจจุบัน ท่านตรัสไว้มากมายหลายแห่งด้วยกัน เช่น การคบมิตร ทิศหก อบายมุขหก และมงคลชีวิต 38 เป็นต้น แต่เมื่อพิจารณาถึงหมวดธรรมที่ท่านเน้นเป็นพิเศษสำหรับนำมาประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงความสุขในปัจจุบัน มีอยู่สี่ประการ จะพบว่าค่อนข้างมีน้ำหนักไปทางความสุขทางกาย ซึ่งนิยมเรียกความสุขประเภทนี้ว่า โลกียสุข หรือความสุขของผู้ครองเรือน และนิยมเรียกชื่อธรรมหมวดนี้ว่า หัวใจเศรษฐี 1. อุฏฐานสัมปทา หมายถึงความถึงพร้อมด้วยความหมั่น 2. อารักขสัมปทา หมายถึง ความถึงพร้อมด้วยการรักษา 3. กัลยาณมิตตตา หมายถึง เป็นผู้มากด้วยมิตรดี 4. สัมมชีวิตา หมายถึงการเลี้ยงชีวิต ให้พอดีสมควรแก่อัตภาพ 2. ประโยชน์ในภายหน้า หมายถึง เมื่อปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนที่ท่านตรัสไว้ดีแล้ว บุคคลนั้นย่อมได้รับความสุขในภายหน้า และเมื่อพิจารณาตามหลักธรรมที่ท่านแนะนำให้ปฏิบัติเพื่อความสำเร็จตามที่ปรารถนาแล้ว จะพบว่า ประโยชน์หรือความสุขที่จะได้รับนั้นมิใช่จะได้รับเฉพาะในชาติหน้าอย่างเดียว แต่จะเริ่มได้รับตั้งแต่นาทีแรกที่เราลงมือปฏิบัติตามธรรมนั้น และยาวไกลไปจนถึงชาติหน้า ประโยชน์หรือความสุขที่กล่าวถึงนี้ ค่อนข้างหนักไปทางความสุขทางใจภายในมากกว่าความสุขทางกาย เช่น ธรรมหมวดก่อน ธรรมที่เป็นปัจจัยให้สำเร็จประโยชน์ในภายหน้า มีสี่อย่างคือ 1. ศรัทธาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยศรัทธาในพระรัตนตรัย 2. ศีลสัมปทา ถึงพร้อมด้วยศีลตามสภาพของตน 3. จาคสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความเสียสละ 4. ปัญญาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยปัญญารู้ความจริงของชีวิต 3. ประโยชน์สูงสุดคือพระนิพพาน พระนิพพานได้ชื่อว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เป็นประโยชน์ที่แท้จริง เพราะเป็นการหลุดพ้นจากกิเลสและทุกข์ทั้งปวง เป็นการพ้นทุกข์แบบถาวร ไม่มีการเวียนกลับมาเกิดใหม่อีก สำหรับหลักธรรมที่ท่านแนะนำให้ปฏิบัติ ได้แก่ โพธิปักขิยธรรม 37 ประการ หรือถ้าเรียกแก่ความง่ายแก่การจดจำ ได้แก่ สมถวิปัสสนานั่นเอง ท่านกล่าวรับรองไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างเป็นไปในส่วนแห่งวิชชา ธรรมสองอย่างเป็นไฉน คือ สมถะหนึ่ง วิปัสสนาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมถะที่ภิกษุเจริญแล้ว ย่อมเสวยประโยชน์อะไร ย่อมอบรมจิต จิตที่อบรมแล้ว ย่อมเสวยประโยชน์อะไร ย่อมละราคะได้ วิปัสสนาที่อบรมแล้ว ย่อมเสวยประโยชน์อะไร ย่อมอบรมปัญญา ปัญญาที่อบรมแล้ว ย่อมเสวยประโยชน์อะไร ย่อมละอวิชชาได้ ปัญญาที่เศร้าหมองด้วยอวิชชา ย่อมไม่เจริญ ด้วยประการฉะนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะสำรอกราคะได้ จึงชื่อว่า เจโตวิมุตติ เพราะสำรอกอวิชชาได้ จึงชื่อว่า ปัญญาวิมุตติ เมื่อพูดถึงการปฏิบัติธรรมคืออะไรแล้ว คำถามที่จะต้องตามมาแบบปฏิเสธไม่ได้ก็คือ แล้วการบรรลุธรรมคืออะไร ในเมื่อแบ่งการปฏิบัติธรรมออกเป็นสามระดับ คือ ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ในปัจจุบัน ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ในอนาคต และปฏิบัติเพื่อประโยชน์สูงสุดแล้ว การบรรลุธรรมย่อมต้องแบ่งออกเป็นสามระดับด้วยเช่นกัน 1. ระดับประโยชน์ในปัจจุบัน เมื่อเรานำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน จนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัว มีฐานะที่มั่นคง มีครอบครัวที่อบอุ่นแล้ว แสดงว่าได้บรรลุธรรมในระดับนี้แล้ว 2. ระดับประโยชน์ภายหน้า เมื่อเรานำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน จนเป็นผู้มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย มั่นคงในศีลธรรมความดี และมีปัญญารอบรู้ในกองสังขาร เป็นผู้ไม่หลงโลก หลงชีวิตแล้ว แสดงว่าได้บรรลุธรรมในระดับนี้แล้ว 3. ระดับประโยชน์สูงสุด คือพระนิพพาน การบรรลุธรรมในระดับนี้ จะหมายเอาการละสังโยชน์ 10 เป็นมาตรฐานการบรรลุธรรม หมายความว่า 1. ถ้าเราเจริญสมถวิปัสสนา จนสามารถละสังโยชน์เบื้องต่ำได้สามอย่าง คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา และสีลัพพตปรามาสได้ แสดงว่าได้บรรลุโสดาบันแล้ว แม้ต้องเกิดอีก แต่อย่างมากก็ไม่เกินเจ็ดชาติ 2. ถ้าเจริญสมถวิปัสสนา จนสามารถละสังโยชน์เบื้องต่ำได้สามอย่าง และทำราคะ โทสะ โมหะให้เบาบางลงได้ แสดงว่าได้บรรลุสกทาคามีแล้ว แม้ต้องเกิดอีก แต่อย่างมากก็ไม่เกินชาติเดียว และถ้าเจริญสมถวิปัสสนา จนสามารถละสังโยชน์เบื้องต่ำได้ห้าอย่าง คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส กามราคะ และปฏิฆะได้ แสดงว่าได้บรรลุอนาคามี เป็นผู้ไม่เวียนกลับมาเกิดในกามโลกอีกแล้ว 4. ถ้าสามารถเจริญสมถวิปัสสนา จนสามารถละสังโยชน์เบื้องสูงได้อีก5อย่าง คือ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา แสดงว่าได้บรรลุอรหันต์ เป็นผู้ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ได้สิ้นเชิงแล้ว จักปรินิพพานในชาตินี้ การเกิดใหม่จักไม่มีอีกต่อไป เมื่อพูดถึงการบรรลุธรรม สำหรับผู้ศึกษาปริยัติธรรมมาดีแล้ว ย่อมเข้าใจได้ อะไรคือปรมัตถสัจจะ อะไรคือสมมุติสัจจะ แต่สำหรับผู้มีการศึกษาปริยัติธรรมมาน้อย ค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่บ้างเหมือนกัน ทั้งมีปัญหากับตัวเองและคนอื่น คือคนเหล่านี้จะยึดมั่นว่า ปรมัตถ์เท่านั้นที่เป็นจริง นอกจากปรมัตถ์แล้วล้วนเป็นของปลอมทั้งสิ้น การอยู่คนเดียวในป่าเขา หรือดินแดนรกร้างไร้ผู้คน การยึดถือว่าปรมัตถ์เท่านั้นที่เป็นจริง อย่างอื่นล้วนเป็นของปลอมทั้งสิ้น ย่อมเป็นการถูกต้องแล้ว เพราะไม่ต้องพูดจาสื่อสารกับใคร สมมุติบัญญัติ หรือสมมุติสัจจะ ก็ไม่จำเป็นต้องมี เพราะไม่จำเป็นต้องใช้ แต่เมื่อในชีวิตจริง ไม่มีใครอยู่ในป่าเขาคนเดียวได้ตลอดชีวิต หรืออยู่ในดินแดนรกร้างไร้ผู้คนได้ตลอดกาล ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่น ที่มีการใช้สมมุติในชีวิตประจำวัน ชีวิตก็จะเริ่มมีปัญหากับตัวเองและคนอื่นแล้ว มีปัญหากับตัวเองอย่างไร มีปัญหากับตัวเอง เพราะเรียกชื่อปรมัตถ์ไม่ถูก ทำไมจึงเรียกไม่ถูก เหตุผลเพราะขาดการศึกษานั่นเอง จึงไม่รู้ว่าปรมัตถ์ที่ตัวเองเข้าใจว่าไม่มีชื่อนั้น พระพุทธเจ้าทรงตั้งชื่อสำหรับใช้สื่อสารครบหมดแล้ว ชื่อที่ตั้งขึ้นมาสำหรับใช้สื่อสารกัน ท่านเรียกว่า สมมุติสัจจะ แปลว่า จริงโดยสมมุติ คือ โดยความตกลงหมายรู้ร่วมกันของมนุษย์ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ พ่อแม่ พี่น้อง ดิน ฟ้า อากาศ เป็นต้น มีปัญหากับคนอื่นอย่างไร มีปัญหากับคนอื่น เพราะเมื่อตัวเองยึดถือว่าปรมัตถ์เท่านั้นที่จริง ส่วนสมมุติสัจจะล้วนเป็นของปลอม เมื่อเห็นคนอื่นกล่าวถึงปรมัตถ์โดยใช้สมมุติสัจจะ มักจะอดรนทนไม่ไหว ต้องไปแสดงทัศนะอวดเก่งอวดรู้อยู่ร่ำไป จริงๆ ก็ไม่ใช่อวดรู้อวดเก่งอะไรเลย เป็นการอวดกิเลส อวดโง่มากกว่า ฉะนั้น ถ้าตนยึดถือปรมัตถ์เท่านั้นที่จริง นอกนั้นล้วนเป็นของปลอม สิ่งที่สมควรกระทำจึงไม่ใช่การไปเที่ยวแสดงทัศนะโดยมิได้รับเชิญ แต่ควรอยู่กับปรมัตถ์ให้มาก จะได้ไม่เป็นปัญหากับคนอื่น โดยยึดถือคติที่ว่า พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง จากบทธรรมที่กล่าวมาตั้งแต่ธรรมะคืออะไร พระธรรมคืออะไร ปฏิบัติธรรมคืออะไร เราจะพบว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นไปเพื่อความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ครบสมบูรณ์ทั้งมิติทางกาย มิติทางใจ และสิ่งที่อยู่เหนือมิติทั้งปวงอีกด้วย ฉะนั้น ถ้าเราปรารถนาประโยชน์ หรือความสุขทางกายภายนอก เฉกเช่นผู้ครองเรือนทั่วไปแล้ว ก็จงน้อมนำธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เพื่อก่อให้เกิดความสุขในปัจจุบัน มาประพฤติปฏิบัติเถิด ถ้าเราจะเข้าถึงประโยชน์นั้นโดยแน่นอน ถ้าเราปรารถนาประโยชน์หรือความสุขใจภายใน ทั้งปัจจุบันชาตินี้ และอนาคตชาติหน้า ก็จงน้อมนำธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เพื่อก่อเกิดความสุขในภายหน้า มาประพฤติปฏิบัติเถิด เราจะเข้าถึงความสุขนั้น โดยไม่ต้องสงสัยเลย และถ้าเรารู้สึกพอแล้วกับการเกิด และความทุกข์อันมากมาย ไม่มีที่สิ้นสุด ก็จงน้อมนำธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว มาปฏิบัติให้สมควรแก่ธรรมเถิด แล้วความทุกข์และการเกิดจะไม่มีแก่เราอีก ส่วนหลักธรรมสำหรับดำเนินสู่ความสิ้นทุกข์ถาวรนั้น จะกล่าวถึงโดยละเอียดในลำดับต่อไป